สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะกับช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดนะคะเดี๋ยววันนี้น้องหมวยจะพาไปชมนะคะกับ Ford Ranger Open Cab นะคะที่ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะแต่ตอนนี้นะคะสีดำพร้อมส่งมอบเลยนะคะกับราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพามาชมเลยรถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะใครที่กำลังตามหานะคะ Ford Ranger Open Cab XLS หก เอ ที นะคะนี่เลยค่ะสีดำนะคะพร้อมส่งมอบเลยนะคะเหลือเพียงแค่ไม่กี่คันแล้วนะล็อตนี้หมดก็คือหมดเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังอยากหากระบะแคปนะคะไว้ใช้งานเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะรอชมคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องหมวยจะฝากเบอร์โทรไว้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะลูกค้า โทรหาน้องหมวยได้เลยนะคะเข้ามาจองรถด่วนๆกับน้องหมวยได้เลยนะคะโปรราคาพิเศษย้ำกันอีกรอบหนึ่ง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหมดแล้วหมดเลยนะคะพร้อมส่งมอบคือสีดำค่ะนะคะหรือท่านไหนนะคะต้องการทักไลน์มานะคะน้องหมวยทิ้งลิงก์ไลน์ไว้อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะลูกค้าสามารถคลิกลิงก์มาได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมคลิปกันนะคะก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหมวยด้วยนะคะไปชมคลิปกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสีดำนะคะที่ใครหลายๆท่านกำลังตามหานะคะกับ Ford Ranger Open Cab XLS นะคะโปรราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะขอคนที่พร้อมรับรถเท่านั้นนะคะสามารถโทรหาน้องหมวยได้เลยนะนะคะราคาพิเศษ ห้าเก้าเก้า นะคะถ้าคุณลูกค้าต้องการที่จะออกรถในราคานี้นะคะเป็นโปรจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะลูกค้าติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะแล้วก็รีบจองรีบจัดไฟแนนซ์รีบรับรถนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะถ้าคุณพลาดโปรโมชั่นนี้ไปบอกได้เลยค่ะว่าคุณลูกค้าจะต้องซื้อในราคาเต็ม แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะแล้วก็ยังเสียดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกด้วยเนาะถ้าตอนนี้นะคะกับโปรราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีประกันชั้นหนึ่งแถมให้นะแต่ของแถมอย่างอื่นครบเลยนะคะลูกค้าซื้อกันเพิ่มอีกเพียงแค่ สองหมื่น นะคะกับดอกเบี้ยที่เสียไปเนี่ยในโปรห้าเก้าเก้านะคะถือว่ายังคุ้มค่ากว่าราคาเต็ม แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนาะอ่ะเกริ่นมาคร่าวๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราพามาชมรถกันเนาะมีสีดำพร้อมส่งมอบเอาคันไหนดีเอาคันนี้เลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น Ford Ranger Open Cab XLS เนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะเป็นซิงเกิลเทอร์โบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะในราคานี้พิเศษเลยนะคะได้อะไรบ้างนี่เลยค่ะไฟหน้านะคะเดี๋ยวไฟหน้าดูคันไหนดี อ่ะคันนี้ดีกว่า <laughs> มันติดเสาลูกค้าอ่ะ เดียวดีกันแบบเรียวๆเนาะอ่ะนี่นะคะ ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มไหมมาดูนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟ Daylight Time ค่ะ ที่เป็นรูปแบบ C-Cam แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ จากโรงงานเลยนะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะ หูกระจกจะเป็นแบบพับมือนะคะ แต่เวลาปรับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อใช้งานมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็บันไดข้างนะคะ จะเป็นบันไดสีดำนะคะ เหยียบขึ้นลงง่ายเนาะ โช้คช่วงล่างจะเป็นทวินโช้คนะคะ ตั้งอยู่นอกเชสซีนะ นี่ค่ะ แบบหนาๆถึง สี่ ชั้นนะคะ ขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ล้อแม็กกันบ้างนะคะ ล้อเดิมของเขาเนี่ยตัวนี้นะคะจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ ด้านหน้าจะได้ดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะคะ ข้อดีของดัมเบรกก็คือเวลาลูกค้าแบกขนสัมภาระหนักๆนะคะ ตรงท้ายกระบะนะคะ ดัมเบรกก็ช่วยรีดน้ำแล้วก็เบรกได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็รัดมาพร้อมกับยางนะคะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบเจ็ด ล้อแม็กสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะยางเดิมเนี่ยก็จะเป็นยาง all terrain วิ่งในทาง on-road แล้วก็ออฟโรดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ซื้อในราคานี้ไปแล้วก็ไปแต่งเพิ่มก็ยังคุ้มกว่าเนาะนะคะ อยากได้ราคาล้อแม็กนะคะ ไซส์อะไรก็สามารถแจ้งน้องหมวยได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมวยเช็คราคาให้อีกทีนะ บันไดข้างนะคะ ในรุ่นนี้มีมาให้แล้วแล้วก็กันชนท้ายนะคะ มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ กันชนท้ายก็เป็นสีดำสีดำเงาเนาะในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะเขาจะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะติดเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ได้ราคาต้นทุนเลยนะทักหาน้องหมวยได้เลยค่ะ บอกน้องหมวยได้เลยนะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ก็มีกล้องหลังนะคะ ซ่อนอยู่ใต้โลโก้ Ford นะคะ มีมาให้อยู่แล้วเนาะตรงนี้เนาะสติกเกอร์ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะมาดูกันที่กระบะบ้างนะคะอันนี้คือกระบะเปล่านะคะ มาจากโรงงานคือกระบะเปล่าๆนะคะ เรามีแถมกระบะ liner ให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของตัวตัวไล่ฝ้าที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่ะมาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เบาะผ้าคู่หน้านะคะ สำหรับคนขับนะคะก็จะปรับได้อ่าหกทิศทางนะคะ ถ้านั่งข้างก็จะปรับได้ สี่ ทิศทางนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดหัวเกียร์คันเกียร์จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ มีบวกลบอยู่ตรงหัวเกียร์ค่ะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ดูคอนโซลด้านหน้าค่ะลูกค้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตัดเทาบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ หน้าจอซิม โฟร์ เอ มีให้ครบเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตรีวิวภายนอกเนาะเพราะว่ากุญแจวันนี้วันอาทิตย์นะคะเขาเก็บกุญแจเข้าไปข้างในก็เลยไม่สามารถ เบิกออกมาได้นะคะ นี่ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ส่วนเบาะแคปด้านในนะคะ ลูกค้าก็ซื้อเบาะแคปใส่เพิ่มเอาไปได้นะคะ กับราคานี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันทีเดียวเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดโปรโมชั่นนี้นะคะ ท่านใดที่แบบเอออยากมีรถสักคันหนึ่งไว้ใช้งาน โปรราคาพิเศษมีมาให้ท่านแล้วนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาด้วยนะคะสำหรับรุ่น Ford Ranger Open Cab XLS นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าลูกค้าจะคลิกลิงก์ใต้โพสต์นะคะ เข้ามา รับข้อเสนอจากน้องหมวยได้เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดเนาะ เป็นรถใหม่เนี่ยเพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ